สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ นับเป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 แล้วนะครับ ก็เลย 6 ทุ่มของวันที่ 26 มาแล้วเลย 6 ทุ่ม ของวันที่ 26 มาแล้วเขาก็นับเป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ คลิปนี้ประมาณ 6 ทุ่มเศษๆนะครับ ยังไม่ถึงตีหนึ่งนะก็มาทักทายพี่น้องเกษตรกรชาวนารอบดึกหรือว่าท่านผู้ชมที่ ชมคลิปทางช่องตองพรพรหมใคร ยังไม่นอนก็ มาคุยมาฟังรายละเอียดในคลิปกันครับเกี่ยวกับเรื่องชาวนาครับ ขณะนี้ก็นับเป็นวันที่ 27 นะ อ้าว อีกสักครู่อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เลยตีหนึ่งไป นะตีหนึ่งเศษ ชาวนา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่าง จะเริ่มทยอย ได้รับเงินโอนเข้าบัญชีไร่ละ500รอบ2นะ8จังหวัดอีสานตอนล่างจะได้จำนวนเยอะมากใครได้เร็วก็ตีหนึ่งเศษได้ใครได้ช้าก็ตี2ตี3ตี4ตี5ทยอยเข้าบัญชีไปเรื่อยนะครับได้ไม่พร้อมกันใครได้ช้าจริงๆก็กลางวันของวันที่27อาจจะลุ้นถึงบ่าย3บ่าย4นะครับเข้าไปเรื่อยไม่พร้อมกันแต่ว่าในวันที่27ก็คือวันนี้แหละ เริ่มแล้วอีกสักครู่ตีหนึ่งเศษนี่ นะจะเป็นวันที่ ภาคอีสานตอนล่างได้รับเงินโอนไร่ละ500รอบ2เยอะมาก ภาคอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับแต่ไม่ค่อยเยอะภาคเหนือ ก็มีในส่วนที่ยังไม่ได้ก็โอนภาค ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีภาคกลางภาคใต้มีหมดแต่ว่าไม่ค่อยเยอะนะ ก็วันที่27ภาคอีสานตอนล่างเยอะได้รับเยอะจำนวนมาก เอาทีนี้วันที่28กุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้28เราจะพูดถึงวันที่28ภาคไหนได้เงินไร่ละ500รอบ2ได้เยอะมากนะครับ วันที่28กุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ก็หมายถึง28นะตอนนี้นับเป็นวันที่27แล้ว ภาคที่จะได้รับการโอนเงินมากก็คือภาคกลางครับ ภาคกลางถ้านับตามเขตการปกครองเขาเรียกภาคกลางเนี่ยจะประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครภาคตะวันออก ภาคตะวันตกแล้วก็ภาคกลางทั้งหมดรวมเรียกว่าภาคกลางได้เงินวันที่28กุมภาพันธ์64จำนวนเยอะมาก ใครไม่ได้ก็ไปได้ในเดือนมีนาไปเลย ถ้าใครไม่ได้วันที่28แต่วันที่28เนี่ยโอนจำนวนมากจริงๆนะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากแหล่งข่าวธนาคารธกส.นะครับ และในวันที่28วันเดียวกันภาคใต้ก็ได้รับการโอนจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งภาคใต้นะภาคใต้ก็ได้มากใครไม่ได้วันที่28ก็ไปได้ในเดือนมีนาคมนะครับ ทีนี้แผนการโอนของธนาคารธกส.เขาบอกว่า โอนตั้งแต่25 กุมภาพันธ์64เป็นต้นไปถึง30 เมษายนนะครับ ก็จะได้เยอะก็จะได้จำนวนมากๆในช่วง25ถึง28เลยนะครับการโอน จะมีชาวนาได้เงินมาก หลังจากนั้นมีนาก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่า จ่ายไปในช่วง25ถึง28จำนวนเยอะเกือบๆครบทีเดียวก็ไปจ่ายอีก มีนานะครับไม่มากส่วนเมษานั้นเขาทำไว้เผื่อ มีข้อมูลเพิ่มเติมมาจาก กระทรวงเกษตร หากธกส.ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมาจากกระทรวงเกษตรด้านการขึ้นทะเบียนปลูกข้าวของชาวนากระทรวงเกษตรจะทยอยส่งมาถ้าส่งมาช้า เมษาก็จะโอนเมษานั่นแหละครับ หมดเขตการโอน30 เมษาครับคือพูดง่ายๆว่ารวมวันโอน ล็อตนี้นะครับจะโอน25 กุมภาถึง30 เมษา 64แต่25ถึง28จะมีการโอนจำนวนมากมายนะครับส่วนมีนาก็โอนส่วนที่เหลือนะครับเอา28 กุมภาพันธ์64ชาวนาภาคกลางนะครับกับภาคใต้เตรียมตัวรับเงินไร่ละ500รอบ2นะครับ ส่วนวันนี้27 กุมภา ชาวนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างรับจำนวนมากรอรับเงินเข้าบัญชีครับ สวัสดีครับ